ดีค่ะวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านนะคะกลับเข้าสู่ช่อง
ค่ะ
LerPinGWorld ค่ะ และวันนี้อยู่ที่ Skill Up Center นะคะ
Skill Up Center ค่ะ
วันนี้เราขอเปิดซีรีส์ใหม่อ่ะไปไป
วันนี้ อืม เป็นซีรีส์เขาเรียกอะไรอะแนะนำหนังสือเหรอ หรือยังไงวิเคราะห์
เล่านิทานเราจะวิเคราะห์ทีละบทด้วยใช่ไหม
บทอืม
จะคล้ายๆกับซีรีส์โกมุนยองแล้วก็คือมันจะคล้ายมากกว่าโดยที่มีเรื่องของเขามาแล้ว
ยอง
เราไม่ได้แต่งเองเหมือนซีรีส์นิทาน
แล้ว เอ่อทาน โอเคอันนี้เริ่มจากเรื่อง
อ่ะวันนี้
Knife Life นะคะ ของคุณทรงศิลป์ทิวสมบูรณ์ กาลครั้งหนึ่งยังมีอ่าวเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งมีตำนานล่ำลือกันว่าหากผู้ใดมาจบชีวิตตนเองที่อ่าวแห่งนี้ ด้วยการเดินทางจากริมอ่าวลงสู่ทะเลในคืนจันทร์เสี้ยว จะจากไปอย่างสงบและไม่เจ็บปวดใดๆ อ่าวแห่งนี้จึงได้ชื่อว่าอ่าวจันเสี้ยว เรื่องราวเกี่ยวกับอ่าวจันเสี้ยว เริ่มเป็นที่กล่าวขานทั่วไป เมื่อมีชายหนุ่มคนหนึ่ง ผู้ซึ่งสูญเสียครอบครัวทั้งหมดไปในเหตุการณ์ไฟไหม้ ได้เดินทางมายังอ่าวแห่งนี้เพื่อที่จะฆ่าตัวตาย
อือหือ
ชาวประมงสองคนซึ่งเห็นเหตุการณ์เล่าว่า ในคืนจันเสี้ยว ชายหนุ่มผู้ต้องการฆ่าตัวตายได้เดินทางมายังอ่าวจันเสี้ยวด้วยลักษณะของคนหมดอาลัยตายอยาก ก่อนจะเดินลงทะเลไปอย่างช้าๆทีละก้าวทีละก้าวจนในที่สุด ชายหนุ่มก็หายไปในท้องทะเลที่มืดมิดอย่างเงียบเชียบ และไม่มีใครได้พบเห็นชายหนุ่มผู้นั้นอีกเลย เมื่อเรื่องของชายหนุ่มถูกเผยแพร่ออกไป โดยการเล่าปากต่อปากทำให้เกิดปรากฏการณ์สองอย่างขึ้นกับอ่าวจันเสี้ยว อย่างแรกคือในคืนที่จันเสี้ยวขึ้นครึ่งเสี้ยว ในคืนที่พระจันทร์ขึ้นครึ่งเสี้ยว
อ่าฮะ
มีผู้คนซึ่งต้องการฆ่าตัวตายโดยปราศจากความเจ็บปวด เดินทางมาฆ่าตัวตาย ที่อ่าวจันเสี้ยวอยู่ไม่ขาด ซึ่งทุกคนล้วนฆ่าตัวตายด้วยวิธีเดียวกัน กับชายหนุ่มคนนั้นคือ เดินลงทะเลไปอย่างช้าๆ ทีละก้าว ทีละก้าว และจากโลกไปอย่างเงียบเชียบ ดั่งเช่นในตำนานที่ล่ำลือกัน อย่างที่สองคือ คนทั่วไปและชาวบ้านในละแวกนั้น ไม่มีใครเข้าใกล้อ่าวจันเสี้ยวมากนัก ด้วยเหตุผลหลายๆข้อที่มักจะสืบเนื่องมาจากความกลัว ทำให้อ่าวจันเสี้ยวกลายเป็นสถานที่แห่งการฆ่าตัวตาย และเป็นที่ปรารถนาสำหรับผู้ที่ต้องการจะฆ่าตัวตายเท่านั้น อ่าวจันเสี้ยวยังคงมีบรรยากาศเช่นนั้นอยู่เป็นเวลานาน จนกระทั่งมีแมวดำจากแดนไกลตัวหนึ่ง ซึ่งประสบกับเหตุการณ์สิ้นหวังในชีวิต จนทำให้มันไม่มีเหตุผลที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ได้เดินทางมายังอ่าวจันเสี้ยวเพื่อที่จะฆ่าตัวตาย มันต้องการจากจากโลกนี้ไปอย่างไม่ทรมาน แต่ในคืนที่มันมาถึงอ่าว พระจันทร์มิได้ครึ่งเสี้ยว เจ้าแมวดำจึงต้องเฝ้ารออยู่เป็นเวลาหลายวัน จนในที่สุด คืนที่พระจันทร์เสี้ยวขึ้นเหนืออ่าวก็มาถึง มันเป็นคืนที่อากาศหนาวเหน็บ น้ำทะเลในอ่าวจันเสี้ยวเย็นเยียบ เจ้าแมวดำเกลียดการสัมผัสน้ำเย็นเช่นนี้เป็นที่สุด แต่เมื่อคิดว่านี่เป็นความทรมานครั้งสุดท้าย และมันกำลังจะได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบ มันจึงไม่มี ลังมันจึงไม่ลังเลที่จะก้าวลงไปในทะเลอย่างช้าๆทีละก้าวทีละก้าว แต่ความลึกของน้ำทะเลแค่ไม่ถึงระดับหัวเข่าของมนุษย์ ก็เป็นความลึกที่ทำให้เจ้าแมวดำต้องจมลึกไปทั้งตัวแล้ว นั่นทำให้สายตาที่มองเห็น ในความมืดได้ดีกว่ามนุษย์ของเจ้าแมวดำได้เห็นอะไรบางอย่างที่อยู่ลึกลงไปใต้ทะเลของอ่าวจันเสี้ยว อะไรบางอย่างที่มนุษย์ทั้งหลายซึ่งมาฆ่าตัวตายที่นี่อาจไม่เคยเห็นมาก่อน หรือหากจะเคยเห็นก็ไม่มีโอกาสได้กลับขึ้นไปบอกคนอื่นๆ ประกายตาสีเหลืองบนลำตัวขนาดมหึมาทำให้เจ้าแมวดำถึงกับผงะ เจ้าสัตว์ยักษ์สีดำทะมึนที่อยู่ใต้น้ำกำลังกลืนเต่าขนาดย่อมตัวหนึ่ง ปากขนาดใหญ่ซึ่งเต็มไปด้วยฟันอันแหลมคมราวกับประตูสู่โลกแห่งความตายได้เปิดออก กระดองหนาหนักอันเป็นของขวัญจากธรรมชาติไม่สามารถปกป้องเจ้าเต่าเคราะห์ร้ายจากการคุกคามของสัตว์ยักษ์สีดำทะมึนนั้นได้ เจ้าเต่าพยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอดอยู่ท่ามกลางคาวเลือดของตนเอง ในขณะที่ฟันแหลมคมเหล่านั้นทิ่มแทงเข้าหากันบนลำตัวของมัน แต่ในที่สุดความพยายามพยายามนั้นก็ไร้ผลเมื่อปากของเจ้าสัตว์ยักษ์ปิดลงอย่างเงียบเชียบ และกลืนเจ้าเต่าลงสู่ความมืดมิดในช่วงเวลาเพียงอึดใจเดียว ในขณะที่เลือดสีเข้มยังคงลอยคละเคล้าอยู่ในน้ำทะเลนั้น ประกายตาสีเหลืองบนลำตัวสีดำทะมึนกลับดูเหมือนจะแสดงความหิวกระหายยิ่งกว่าเดิม เจ้าแมวดำตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น จนลืมหยุดหายใจไปชั่วขณะ แต่เมื่อได้สติความหวาดกลัวก็ทำให้มันรีบตะเกียกตะกายขึ้นจากน้ำทันที เพียงครู่เดียวมันก็พาร่างกายที่เปียกปอนของมันขึ้นมาหอบสั่นอยู่พื้นทราย พลางรำพึงรำพันว่า เราอุตส่าห์เดินทางมาแสนไกลและเฝ้ารออยู่หลายวัน เพียงเพื่อจะเป็นอาหารให้กับสิ่งมีชีวิตที่เราเองก็ไม่รู้ว่าคืออะไรอย่างนี้นะหรือ
อืม
เจ้าแมวดำรอนแรมมาอย่างอ่าวจันเสี้ยว เพราะเชื่อว่าการฆ่าตัวตายที่นี่จะทำให้จากโลกนี้ไปอย่างสงบและไร้ซึ่งความเจ็บปวด
อืม
แต่สิ่งที่มีชีแต่สิ่งมีชีวิตลึกลับที่เจ้าแมวดำเห็นได้นั้นทำให้ความเชื่อของมันถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง และกลับถูกแทนที่ด้วยความคิดใหม่ที่เกิดขึ้นแก่มันเป็นครั้งแรก ก็แค่สิ่งที่มนุษย์เชื่อกันไปเองแท้ๆ เราเองก็โง่งมนักที่หลงเชื่อในสิ่งที่ได้ฟังมา ทั้งที่ยังไม่รู้ความจริงอะไรเลย หากความไม่แน่นอนยังเป็นความจริงอย่างหนึ่ง ใครเล่าจะรู้ว่าการฆ่าตัวตายจะนำเราไปสู่สิ่งที่สิ่งใด เราอาจต้องทนทุกข์ยิ่งกว่าที่เป็นอยู่นี้ก็ได้ หลังจากที่มันคิดได้ดังนั้นก็บังเกิดความรู้สึกต้องความต้องการ จะบอกเล่าสิ่งที่มันเห็นได้รู้ แก่ผู้ที่ต้องการคิดจะมาฆ่าตัวตายที่อ่าวจันเสี้ยวแห่งนี้ เจ้าแมวดำจึงไม่คิดที่จะฆ่าตัวตายอีก แต่ทุกๆคืนพระจันทร์ที่มีพระจันทร์เสี้ยว มันจะปรากฏตัวอยู่บนโขดหิน ณอ่าวจันเสี้ยวเสมอ เพื่อที่จะร้องบอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถึงสิ่งที่มันได้พบแก่ผู้คนที่คิดจะมาฆ่าตัวตายอย่างอ่าวแห่งนี้ ไม่มีใครรู้ว่าการกระทำของเจ้าแมวดำจะมีความหมายแก่ผู้คนเหล่านั้นหรือไม่ เพียงใด แต่นับแต่นั้นเป็นต้นมาเจ้าแมวดำก็กลายเป็นแมวดำแห่งอ่าวเจนเซียวไปจนชั่วชีวิตของมัน
มา
เรื่องก็ทั้งหมดเป็นแบบนั้นได้อะไรจากแนวคิดเนี่ยแล้วมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง
เขาว่าเรื่องเนี้ยความรู้สึกอะดาวยิ่งกว่าโกมุนยองอีก
ยองอืม
แต่มันจะเป็นแบบทีละตอนทีละตอนจะมาเล่าทีละตอนใช่ไหม
อืม
โหพูดถึงการฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยไม่บอกเลยว่าไม่ไม่ใช่นิทานเด็กได้อะไรบ้าง
เรียกว่านิทานหรือเปล่าก่อน
เออไม่รู้ล่ะ
อืม
ได้อะไรจากเรื่องนี้บ้างเหรออันแรกเลยที่ได้คือคนเรากลัวความเจ็บปวดมากกว่าความตาย
เออ อ๋อทุกคนต้องการที่จะตายแต่ว่าไม่อยากเจ็บปวดถึงมาที่อ่าวจันเซียวอืม
ใช่แต่กลัวความเจ็บปวดมากกว่าความตายอีก
อืม
ทั้งที่ไม่รู้เลยว่า มันอาจจะไม่เจ็บปวดหรือทำมาเพราะหวังว่ามันจะไม่เจ็บปวด
อืม
ถ้าสมมติว่าความตายไม่ก่อให้เกิดความเจ็บปวดคิดว่าคนน่าจะไม่กลัวความตายอ่ะ
อืม
อ่าแล้วก็ ความเชื่อที่ คนเชื่อว่ามาที่นี่
แล้วจะแบบไม่เจ็บปวด
เออทำก็คือว่ามัน
มันเป็นการเล่าปากต่อปากเป็นข่าวลือไปเรื่อยๆโดยที่ ถูกแปลงสารไปปะ
มันเขาก็ไม่รู้ว่ามันมันเพราะอะไรแต่ว่าทุกคนมีความเชื่อแบบนั้นจึงมาที่นี่และความเชื่อนี้ไม่ไม่แค่นั้นด้วย
เออ เออ เรื่องเดียวกัน อืม
พอมันกลายเป็นอย่างนี้คนเริ่มฆ่าตัวตายเยอะชาวบ้านก็กลัวตรงนี้เพราะเชื่อว่ามันต้องมีผีมันอะไรไงเออชาวบ้านก็กลัวตรงนี้แล้วก็เป็นเรื่องความเชื่อ
ปวดเออ ผีเออเออเออ อืม
ต่อไปเจ้าแมวที่มาเนี่ย
อืม
เห็น คือเขาก็คงสิ้นหวังถึงถึงจะมาตายอะ
อืม มาที่นี่
แต่ว่าวิที่ตัวเองมองลงไปแล้วเจอสัตว์ประหลาดตัวใหญ่อะ
อืม
ผิงเชื่อว่าทุกคนที่ฆ่าตัวตายสำเร็จ ผิงเชื่อว่าวิสุดท้ายเขาจะตายเขาคิดว่าเขาอยากเปลี่ยนใจ
อืม
อันนี้ผิงคิดอย่างนั้นนะแล้วก็แมวตัวนี้ก็คงเหมือนกันผิงว่าแมวตัวเนี้ยสะท้อนความคิดนี้อยู่
อ่าอ่าอ่า อืม อ่า
ว่าวิที่เฮือกสุดท้ายอะน่าจะไม่อยากแหละเจ้าแมวคิดว่าฉันมาที่นี่เพื่อให้ตัวนี้กินเหรอ
อืม เออเออ
คือคือผิงรู้สึกมันต่างกันยังไงอะถ้าสมมติว่าคนเราสิ้นหวังจริงๆอะ
อืม เออ
ตัวไหนกินหรือลงไปจมน้ำตายไปเป็นอาหารปลามันก็เหมือนกันอยู่ดีทำไมแมวตัวนี้ถึงจริงๆแมวตัวเนี้ย
กิน เออ ก็เหมือนกัน อืม สะท้อน
มีอะไรลึกๆในใจ
เออในใจ
ว่าแบบว่าฉันจริงๆฉันก็ไม่ได้ท้อขนาดนั้น
อย่างขนาดนั้นอืม
อันนี้ผิงมองเห็นถึงคนที่พยายามบอกว่าฉันอยากตายจังเลยฉันอยากตายจังเลย
อืม
แต่ว่าอาจจะแค่ท้อกับณจุดใดจุดหนึ่งแต่พอไปเผชิญหน้ากับมันคงไม่มีใครอยากทุกคนคงเสียดายชีวิตตัวเองแหละ
หนึ่ง อืม
แล้วก็แมวตัวเนี้ยได้สติเมื่อเห็นอีปลาตัวนั้นน่ะ
เออกินเต่า
กินเต่าแล้วก็
เออ
บรรยายได้โหดมากเลือดยังคะคุ้งอยู่
เออ เออ
แล้วก็แมวตัวเนี้ยได้เหตุผลการใช้ชีวิตข้อใหม่เลยไม่รู้ว่าทำไมแมวตัวนี้ถึงมาที่นี่ล่ะ
อืม
แต่แมวตัวเนี้ยบอกว่าหลังจากเนี้ยฉันจะอยู่ที่นี่เพื่อบอกคนฆ่าตัวตายว่าอย่าลงไป
เออกูเฝ้านะ เออ ลงไป
มีอีนี่ กินอยู่ แมวตัวนี้คงได้เหตุผลข้อใหม่ในการใช้ชีวิตเขาเลยเลือกที่จะไม่ให้ตัวนี้กินแล้วก็ขึ้นมาบอกทุกคน
เออ อืม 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 แต่ว่าในท้ายที่สุดอะในเนี้ยก็เขียนไว้นะว่าอาจจะช่วยหรือช่วยไม่ได้แต่เขาก็ยังทำใช่เขาก็ยังทำแบบนั้นซ้ำๆทุกครั้งที่มีแบบจันเซียวขึ้นมา
แล้วแต่ ใช่ แมวตัวนี้อาจจะ
เออ
relate ตัวเองกับคนที่มาที่นี่ก็ได้
อืม อืม
ว่าแบบเฮ้ยเขาคงสิ้นหวังมากแต่ถ้าฉันบอกว่าลงไปโดนกินนะ
จึงหวังว่าอืม เออ
เราอาจจะมีคนเปลี่ยนใจผิงว่าบางทีเหตุผลการมีชีวิตอยู่ของคนน่ะ
อืม
มันอาจจะเพราะตัวเองหรือเพราะคนอื่นหรือเรื่องเล็กๆน้อยๆมากๆมันก็เป็นเหตุผลที่มีชีวิตอยู่แล้วเขารู้สึกว่าชีวิตเขามีคุณค่าที่เขาอะได้บอกคนอื่นไม่ว่าคนอื่นจะตัดสินใจยังไงก็ตาม
อืม อื่น จะยังไงเออ
อันนี้คือ point ที่ผิงได้ทั้งหมดจากอ่าวจันเซียวไงต่อ
อืม
Nine Lives อ่าวจันเซียวต่อเลย
ได้ในไลฟ์นะคะอืมก็นี่แหละก็ทั้งหมดเราก็มาแชร์กันกับเรื่องที่เอออาจจะแบบว่าเหมือนมาเล่าให้ฟังอะไรอย่างนี้ ให้ลองดู deep deep หน่อย
deep deep หน่อยได้ได้อะไรก็มาเมน
มีแบบสดใสแล้วก็จะมีแบบ deep deep ดูบ้าง
มามาเมนมาเมนกันนะคะว่าได้อะไรบ้าง
อ่ามาลองดูหรือใครเคยอ่านใครเคยแบบได้แนวคิดอะไรกับเรื่องนี้บ้างอะไรเงี้ยอืม
มีบ้าง เนาะอันนี้ก็ list ออกมาคร่าวๆเมื่อกี้
มาประมาณนี้อืมโอเค
และเจอกันใหม่ใน
ใหม่ในตอนหน้า อีพีหน้า
ในตอนหน้านะคะกับ Nine Lives วันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย